มาเบิ่ง
<laughs> สาวเปียจะหมานแบบนี้ทุกวันไม่ได้เด้อ
สาวเปียใส่เสื้อแดงบ่วันนี้
จะคักแบบนี้ทุกวันไม่ได้เด้อสาวเปียเอ้ย นี่สาวเปียล้อเก็บดอกบานไปประมาณกี่ดอก5-6แล้วสาวเปีย
9แล้วค่ะ
โอ้ยเป็นแดงๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
10
จะแม่นคักขนาดโอ้ย
11โอ้ย
8บ่
ค่ะ
18จูไม่รวมดอกบานเนาะ
ค่ะ
ถ้ารวมดอกบานก็ประมาณ25 26ครับผมหมู่นี้ เอาเบิ้งพี่น้องเอ้ย นี่จะมันคักมาโพดมาโพดเอา
ถุงเห็ดองนก
นี่ก็เต็มตะกร้าไปนานแล้วครับผมเอาใส่ไม่ได้แล้วเต็มปาดสาวเปียเอ้ย
เป็นจังไดเนาะ
เห็นไข่เล็กไข่หนึ่ง
สาวเปียมัวแต่ไปเดินดูฝั่งโน้น
ปาดบ่าวได้กับสาวเปียละออนซอนไม่ไหวแล้วเด้อสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 6 แล้วนะครับเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2566 ครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าแล้วหาเห็ดคือเก่าครับ หมายป่าวันนี้ก็พิกัดบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียหมาสารพัดเห็ดผึ้งครับผมที่หมาสุดๆเลยนี่เห็ดละโงกแดงเห็ดละโงกขาวครับผมหมาล้น2ตะกร้าเลยครับเมื่อวานได้เห็ดเกือบ4 กิโลครับผมเฉพาะเห็ดละโงก วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มาถึงป่าประมาณตี 5นะครับทุกคนได้ส่องประมาณชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ก็หมานมากครับเห็ดละโงกเห็ดผึ้งเห็ดองนกแต่ว่าไม่ให้พ่อแม่พี่น้องดูหรอกไปดูในคลิปเอาครับผมเอาละครับเดี๋ยวไปรอลุ้นนะครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเพิ่มเติมอีกมากน้อยแค่ไหน ไปครับ มาเด้อพี่น้อง มาตามหน้าเห็ดละโงกตั้งแต่ตี 4เลยครับมื้อนี้ เห็ดละโงกขาวเนาะสาวเปีย
ค่ะดอกแรกแหกหมานดอกใหญ่เท่ากำปั้นเลยค่ะ
มาลุ้นเบิ้งทุกคนว่าตอนนี้ตะกร้า80กับตะกร้าใบเดิมทุกคน จะเต็มหรือเปล่าเห็ดละโงก อุ้ยมาถึงคนส่องไฟกันลืมลามลืมลามเนาะสาวเปีย
เต็มไปหมดเลยค่ะ
ตอนนี้คนเต็มป่าหนองเม็กเลยครับผมเห็ดกำลังออกครับ
มีแต่ ไฟฉายเรามองไปทางไหน
หนึ่งจูมกับหนึ่งไข่ครับผม <coughs> ไข่แบบใหญ่เลยสาวเปีย
มูนี่ละเห็นละโงกคักขนาดอะ
ฝนตกอยู่นะครับตอนนี้ เห็ดละโงกจะคักมือนี้เนาะสาวเปีย เห็ดละโงกแดงดงเด้อพี่น้อง เมื่อวานสาวเปียกับบ่าวไทยคือไม่เห็นตรงนี้
ขึ้นลาหมดสาเปียก็เก็บ
บานขึ้นลาหมด
สาเปียก็เก็บตรงนี้เลยเนาะ
เมื่อวานก็เก็บตรงนี้ดอกหนึ่งเนาะ
ค่ะ
คือไม่เห็น
นี่เห็นไหมนี่เขาขึ้นลา
เห็นไหมครับทุกคน
เนาะ
เดี๋ยวบ่าวไทยจะพาไปดูด้วยจนขึ้นลาเด้อ ขึ้นลาบานหมด
เสียดาย
เสียใจขนาดเด้อพี่น้อง มาครับนี่
เนี่ย
เอาเบิ้งนี่แหละทุกคนนี่ นี่ เห็ดละโงกทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ดูนะครับ บานขึ้นลาหมด โอ้ยเอาดิทุกคนเอ้ย
เอา
ละโงกขาว
ดอกเท่ากำปั้น
จูมเท่ากำปั้นครับผม มาเบิ้ง จะมาคักจะมาแหน่แท้ล่ะ
สาวเปียจะพยายามเก็บแบบ สะอาดที่สุดเนาะฝนก็ตกลงมาอีกแล้วค่ะวันนี้ ตกทุกวันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังปอแปะปอแปะอยู่เนาะ
ค่ะ
โอ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียเหลือใจอีกแล้วดิทุกคนเลย เห็ดละโงกขาวเป็น10 ดอกเลยครับผม
บานหมดเนาะ
เมื่อวานน่าจะเป็นไข่แบบเมื่อกี้เนาะ
ค่ะนี่
บานมด
ป๊าด
ดูละโงกดอกนี้พี่น้องเอ้ยเท่ากำปั้นสาวเปียเด้อนี่ โอ้โหใหญ่จัด
<laughs> ป๊าด
เอาเบิ้ง วันนี้จะหมานบ่สาวเปียว่ะ
หมานแล้ว ตอนนี้ก็หมานแล้ว
ไปครับ บาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อีหยังสิมาคักมาแหน่แท้
แค่ตอนนี้ก็มาแล้วเด้อผมบอกให้มาเดินยังไม่ถึง10 นาทีอยู่
ไม่ใช่จะได้ใส่ตะกร้าใหญ่นะบ่
ให้มันได้ใส่ซะ
<laughs>
เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียได้เห็ด3 โลครึ่งเนาะเห็ดละโงกไปครับ
ค่ะ
ปาดบ่าวได้กับสาวเปียละออนซอนไม่ไหวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เดินเจอเดินเจอเด้อเห็ดละโงกนี่
ขย้อนเข้ามาส่องเนาะ
คือหมานคักหมานแน่แล้วบัดนี้
ออกจังไดล่ะนี่คือเป็นเงาเป็นเงาอยู่
โอ้ยแดงดงเนาะสาวเปียตรงนี้
แดงดงค่ะ เห็ดละโงกแดงดงนี่เวลามองเวลาดูแบบนี้สีสวยมากเลยเนาะแต่ว่าเวลาไปลวก
สวย ลวกนานไม่ได้เด้อพี่น้อง
น้องจะออกเป็นสีดำค่ะ
ต้องแยกลวกเลยเวลาสาวเปียกับบ่าวไทยลวกส่งออเดอร์นี่ ลวกแบบคราวเดียวเลย5 วิเลยเนาะ
ค่ะ ไม่งั้น
แล้วก็เอาขึ้นเลย
ดอกน้องจะกลายเป็นสีดำๆเนาะ
จะไม่สวยครับผม จูมนะครับผม
ไปใส่เนาะเพื่อนเจ้าอยู่ใส่เนาะ
โอ้ยหมู่กับพวกเจ้าหายไปไหนเนาะดอกนี้ คือมางามคักงามแน่
บางทีก็ที่ละดอกก็มีเนาะ
ดอกใหญ่เนาะ
ค่ะเท่ากำปั้นเลยค่ะ
2 ดอกครับผม2 จูม แดงดง ตรงที่เมื่อวานเก็บละโงกแดงกับขาวเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยดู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 
ขาวเลย
บ่าวไทยกับสาวเปียเป็นสันๆอยู่ทุกคนเลย
คนก็มาเยอะแล้วเนาะ
โอ้ยคนเยอะตั้งแต่ก่อนบ่าวไทยกับสาวเปียมาถึงป่าอีกพี่น้องเอ้ย
นี่ นั่น นู่นโอ้เป็นขาวๆเลย
โอ้ยเป็นแถวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย หมานคักหมานแหน่ขนาดเด้อวันนี้ไหน ไข่นี่บ่ ยังไม่ได้ไปดูตรงข้างหน้าเลยนะสาวเปีย
ค่ะ
ตรงข้างหน้ายังไม่ได้ไปดูใช่ไหม
ยัง
ปาด เบิ่งแม่พี่น้อง ปาด ภาษาตะกร้าบ่าวไทยก็ได้แบบนั้นอะ บานบอก
ใช่
เมื่อวานเราคือไม่เห็นเนาะเมื่อวานเราก็มา
เมื่อวานไม่เห็นค่ะ
เมื่อวานก็มาตรงนี้เนาะ
ใช่เมื่อวานน่าจะอยู่ใต้ใบไม้
ขึ้นจูมแบบใหญ่เลยเด้อพี่น้อง หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ตอนนั้นอะไรขาวๆนะ
เห็ดขาวดิน
เห็ดผึ้งขาลายครับผม
เห็ดผึ้งขาลายหรือว่าเห็ดผึ้งเลือดเนาะ
เดี๋ยวให้ดูยอดได้ยอดหมานเด้อทุกคนไม่ได้เก็บเลยไม่ได้ถ่ายเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะเก็บเลยค่ะ
เห็ดองนกครับผมคนแบบหลายตะกร้าสาวเปียเต็มมาเด้อ เอาเบิ้งทุกคนดู
ใส่ถุงมักใหญ่
ใส่ถุงบักใหญ่แล้วครับผม ป้าทุกคนเอ้ยบ่าวไทยเกือบเดินหนีแล้วเด้อนี่ ดีบ่าวไทยเห็นไข่เล็กไข่หนึ่ง
สาวเปียมัวแต่ไปเดินดูฝั่งนู้นค่ะ
ไม่นั้นพรุ่งนี้มาเท่าทิ้งเนาะสาวเปีย
เท่าแล้ว
ถ้าเกิดไม่เห็นนี่
เพราะว่า ดอกเขาโผล่ขึ้นแบบนี้แล้ว ตอนเย็นก็บานแล้วค่ะ
ช่วงสายๆนี่ก็บานแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาง่ายๆถ้าบ่าวไทยกับสาวเปียไม่เห็นนะทุกคนพรุ่งนี้มาถ้าไม่มีคนเก็บก็บานหมด บานทิ้งหมด เมื่อกี้ไป วุ่นวายอยู่กับเห็ดองนกพักใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
ไปนั่งเก็บกันสองคนโอ้ยคนก็หลายครับทุกคนปากก็ปากไม่ได้ถ่ายคลิปก็ถ่ายไม่ได้
คนหลายค่ะ
คนหลายครับผม เก็บเสร็จก็รีบเดินขึ้นมาหาเห็ดละโงกต่อเนาะ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องว่าบ่าวไทยกับสาวเปีย ว่าบ่าวไทยนี่ถ่ายเป็นไงครับผม บ่าวไทยแพนกล้องไวไหมผมว่าผม หันกล้องช้ามากเลยนะครับ พยายามนี่หันกล้องช้าที่สุดเลย จะได้ไม่ปวดหัว ไปครับ ฝนตกลงมาแล้วครับทุกคน ดูบ่าวไทยปิดถุงเลย ปิดตะกร้าเรียบร้อย
เหลือแต่ตะกร้าสาวเปียที่ยังไม่ได้ปิด
เป็นละโงกขาวครับผม ออกมานี่เด้อ
โอเคไป
มีอีกบ่นะ
เด้
โอ้ยดูก็มีแค่3ดอก ฝนตกลงมาครับทุกคนเอ้ยเหลือใจมาก
เปียกหมดเลย
ชุ่มฉ่ำแล้วตอนนี้
<laughs>
เห็นละโงกขาวครับผม
กำลังโผล่ขึ้นมาจากดินเลยเนาะ
เมื่อวานก็ได้เก็บแถวนี้2ดอกเนาะ
ค่ะ
2จูมี2ไข่นี่น่าจะกำลังจะขึ้นเนาะ
กำลังจะขึ้นตามหลังเนาะ เมื่อวานน่าจะอยู่ใต้ดินอยู่ค่ะน่าจะยังไม่โผล่
เก็บเห็ดแบบตัวเปียกๆเลยเด้อทุกคน ละโงกเหลืองครับผม เหลืองจริงๆครับดู
อุ้ยไข่กระเด็นเลย เลือก ฝนก็ตก
นี่สาวเปียทำความสะอาดดีที่สุดแล้วนะครับทุกคน ถ้าเกิดฝนไม่ตกนี่จะ สะอาดกว่านี้ครับผม เพราะว่ารู้กันอยู่เนาะเวลาฝนตก
ดินก็จะแห้งเนาะ
ดินมันเปียกครับผม เอ้าสาวเปียเอ้ยเต็มตะกร้าแล้วเด้อ ป้าดสาวเปียเอ้ย
เป็นจังไดเนาะสิมีตะกร้าใส่เห็ดจะได้เอาแต่ใส่ตะกร้าใหญ่แล้วเนาะ
พูดเนาะ
ตะกร้าสับยาเต็มนะคะ
เอาใส่ตะกร้าใหญ่ซะตะกร้าสาวเปียเต็มละ ออนซอนดิเนาะสาวเปีย
ค่ะ ดอกเท่ากำปั้น
เอาบัดนี้ทุกคนเอ้ย
เมื่อกี้เก็บขาวตอนนี้เก็บเหลือง
ขาวเสร็จเหลืองต่อครับผม คือมาคักปะแหน่แท้เนาะพ่อแม่พี่น้องคนไหนอยากมาหาเห็ดก็ช่วงนี้แหละเนาะ
ค่ะ
เห็ดกำลังออกครับผมเห็ดผึ้งเห็ดอะไรเห็ดดินเห็ดอะไรก็มีให้เก็บครับผม
แต่พอได้เก็บอยู่เนาะ
อีกอย่างก็ตลาดเห็ดนี่เห็ดขายเยอะมากครับผม
แต่เปียว่าออกรอบนี้น่าจะราคาถูกแล้วแหละเนาะ
เพราะว่าเห็ดออกหลายครับ
เห็ดออกหลายค่ะออกหลายป่าด้วย
ช่วงแรกนี่เห็ดแพงมากเห็ดละโงกเขาขายเห็ดสด300 350อีกหมู่หนึ่งเด้อพี่น้องเห็ดละโงกแดง
แต่ว่าออกคากิลีเนาะ
อุ้ยคักพูดครับทุกคนพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากมาก็ลองมาดูครับ
เผื่อหมานเดินชนเนาะ
จะได้เก็บทุกคนอยู่นะเห็ดละโงกเนี่ยผมบอกให้ถ้ามาเนี่ยจะว่า
จะได้หมูน้อยหมูเยอะหมูน้อยหมูไอเยอะเนาะ
ได้เยอะ ใช่ครับผมจะไดู
ไม่ร้ว่าจะเดินไปเจอหมู
้เยอะได้น้อย
ใหญ่หรือหมูน้อย
จะ
แต่ถ้าหมูน้อยถ้าจะเก็บคนเดียวนะก็เยอะเนาะนี่เหมือนแบบเนี้ย
นี่ครับ
5-6 ดอก
ได้เก็บทีละ5-6 ดอก 3-4 ดอกจะได้เก็บคนเดียวก็หลายครับผม ถ้ามากันเป็น10ก็อาจจะแบ่งกันคนละดอก
หรืออาจจะไม่ได้แบ่ง
หรืออาจจะไม่ได้แบ่ง บางคนก็หาเลยครับ
ค่ะ
เก็บเลยครับผมไม่ได้เรียกเพื่อน จริงๆก็ถูกแล้วครับผมว่า เวลาเจอก็เรียกกันมาหาแต่ว่าก็ใครเจอก็เก็บนะครับเก็บใครเก็บมัน
จะไม่ได้ว่าแย่งเห็ดกันเนาะ
อย่างว่าแล้ว มาหาเห็ดก็อยากได้เห็ดเนาะ
ค่ะ
เอา เห็ดละโงกเพื่อนไม่รักเด้อพี่น้อง ออกเหยียบมานะสาวเปีย
ค่ะออกเก็บมาจากตรงที่เขาเก็บเนาะ
ออกมาดอกเดียว เอาเห็ดผึ้งแดงคามเด้อพี่น้อง ผึ้งแดงคามหรือเห็ดผึ้งแดงขาเน่าแต่ขาไม่เน่าเนาะ
ค่ะขายังทันอยู่ค่ะ
เห็ดละโงกขาวครับผม3 จูมสวยๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
เข้าแถวเลยค่ะ
เข้าแถวรอเลยเด้อห้วยน้ำ ออกบนโพนได้ทุกคน มันดอกเหลือเขาได้
เขาเกี่ยวก่อนเนาะ
เขามาเก็บก่อนแล้วครับทุกคน เบิ่งที่ละพี่น้อง มีจะจูงงามๆเลย เห็ดละโงกขาวนี่ก็แกงแซ่บขยังนะสาวเปีย
ค่ะ
เวลาบ่าวไทยส่งออเดอร์ให้ก็จะรวมกับเห็ดละโงกแดงเนาะ
ค่ะเอารวมๆกัน
ไม่ ใช่ขาวอย่างเดียวครับผมก็จะเป็นแดงขาวครับ คะครับผม ไม่แดงอย่างเดียวไม่ขาวอย่างเดียว ใบไม้บัง งามขนาดเนาะ
ค่ะ
เบิ่งที่แบบพี่น้องเอ้ยดูรอยเขี่ยเขามาเก็บก่อนแล้วครับ 2 ดอกครับผมเห็ดระโงกขาว ฝนตกลงใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ
ตกแรงแล้วครับ
ตกไม่หยุดไม่หย่อนเลยฝน
เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับผม อุ้ยดอกงามๆไหมเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ป้าเห็ดผึ้งขมิ้น
เงานี้
เป็นเงาเลยเด้อพี่น้อง สาวเปียคิดว่ามันนี่แล้วเนาะ
นึกว่าแก่แล้วค่ะ
เก็บไปแล้วด้วยเด้อดอกหนึ่ง
มาเบิ่ง
<laughs> สาวเปียจะหมานแบบนี้ทุกวันไม่ได้เด้อ
สาวเปียใส่เสื้อแดงบ่วันนี้
จะคักแบบนี้ทุกวันไม่ได้เด้อสาวเปียเอ้ย นี่สาวเปียล้อเก็บดอกบานไปประมาณกี่ดอก 5-6 ดอกบ่
ค่ะ
เก็บไปแล้ว 5-6 ดอกเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
มานับเบิ้งพี่น้องหมู่นี้มีกี่ดอก
เก็บบานมาก่อน
นี่ถ้ารวมบาน2 ดอกนี้ด้วยก็ประมาณ7 หรือ 8 ดอกเนาะ
ค่ะ
โอ้ยสาวเปียเธอจะหมานมันมีทุกวันไม่ได้นะ
<laughs>
มันเกินไปนะ
สงสัยสาวเปียใส่เสื้อแดงบอกวันนี้
พ่อแม่พี่น้องคนหนึ่งเขาจะเหลือใจเด้อเขาจะอ่อนตอนเนาะ
หมานแต่เห็ดระโงกแดง เอียงอ่ะสิไปหมานคักหมานแหน่แท้
ตอนแรกสาวเปียเห็น 4-5 ดอกเนาะ
ค่ะเห็นดอกบานก่อนแต่ว่าตรงนี้นั่นเมื่อวานสาวเปียมาไม่ทันเนาะมีพ่อใหญ่คนนึงแกเก็บไปก่อนค่ะตรงเนี้ย
ตรงนี้ใบไม้มันไม่ค่อยหนาอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
บ่าวไทยก็เลยเคลียร์เปิดใบไม้ถ่ายรูปครับผมจะได้เอาไปลงปกอลังการอลังการ โอ้ยเนาะคือหมานคักหมานแน่เนาะ เอาเบิ้ง กี่ดอกนะสาวเปียเมื่อกี้นับ
เอา
แต่จูมนี่
1 2 3 4 5
5แล้วบ่
6
โอ้ยบ่าวไทยปวดทิ้งช่องมากเลยทุกคนเอ้ย เพื่อทุกคนบ่าวไทยทำได้
7 8
โอ้ยทุกคนเอ้ยดูเอาเบิ้ง9แล้วบ่สาวเปีย
9แล้วค่ะ
โอ้ยเป็นแดงๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
10
จะแม่นคักขนาดโอ้ย
11โอ้ย
โอ้ยเป็นแดงๆอยู่ทุกคนเอ้ยเอาเบิ้ง
10 12
โอ้ย
13
นี่เรายังเดินไม่ถึงครึ่งทางที่เราจะหาเลยเด้อสาวเปีย
14โอ้ย ถ้าโพนตรงเมื่อวานเหลือเนี่ยบ่
เอาตะกร้าไหนใส่ละสาวเปียตอนเนี้ย
15
ใส่ถุงใหญ่ก็จนจะเต็มถุงก็เด้อพี่น้องเอ้ย คักขนาด
16โอ้ย เต็มมือ
ได้ไหมใส่มือเบาไทยไหม มา แบ่งมา
เอาไม่เป็นไร17
17เอาไปตรงตะกร้าก็ได้สาวเปียเก็บมาก่อนมา เอามาก่อน เดี๋ยวไปตรงตะกร้าเด้อพี่น้องเอ้ย18บ่
18 ค่ะ
18จูไม่รวมดอกบานเนาะ
ค่ะ
ถ้ารวมดอกบานก็ประมาณ25 26ครับผมหมู่นี้ เอาเบิ้งพี่น้องเอ้ย นี่จะมันคักมาโพดมาโพแท้ โอ้ย สุดยอดไปเลยครับผม เป็นแม่นคักโพด
อ่ะ ใส่เลยก้อน
เอาไปอันนี้ขูดแล้ว ใส่เลย
เปิด เป็นแดงๆอยู่
โพดไปพี่น้องเอ้ย
เอ้า
โอ้สุดยอด เอาทุกคนนี่ก็จะเต็มถุงแล้ว เอา
ถุงเห็ดโอ่งนก
นี่ก็เต็มตะกร้าไปนานแล้วครับผมเอาใส่ไม่ได้แล้ว เต็มทุกอย่างแล้วครับ ไปครับ ที่เดิมเมื่อวานครับผม3 จูมป่ะ
ค่ะวันนี้เหลือ3เนาะ
เมื่อวานได้หลายเติบเนาะ
ค่ะ
โอ้ยดอกคือน่ารักแท้เนาะ
<laughs> ดอกนิ้วก้อย
เอาเบิ้งพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้บ่าวไทยไปดูเห็ดมา สาวเปียแอบมาเก็บเห็ดบดดิน โอ้ยเนาะ หมาคักหมาแน่เนาะ
ทำ
นี่อีกเป็นหมู่เลยเด้อ จะดอกสวยๆเลยเนาะ
ค่ะ
เห็ดบดดินก็ออกใหม่ครับผมจะออกยังไงล้อครับผมเห็ดบดดินกระออกกระดอกกระเดือแดะ
ปีนี้ออกพร่ำเพรื่อขนาดเลยค่ะ โอ้ย
โอ้ยแบบงามเลยเด้อพี่น้อง ดอกดำปีอยู่ หวานขนาดเด้อ
ขาแบบยาว
มาครับได้ถ่ายเห็ดหลังเขียวให้พี่น้องดูกันแล้ว
เปียเก็บบานแล้วค่ะเมื่อกี้ดอกหนึ่ง
แบบงามเลยเนาะ
ค่ะ
ปาดเห็ดหลังเขียวแม่พี่น้องเอ้ย
ดอกแบบงามเลยเนาะ
ดอกคือมางามคักเนาะ ปาด ข้างทางก็คือยังเหลือเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เข้ามาดูโพนเมื่อวานที่เก็บเนาะ
ค่ะ
มันน่าจะมีดอกเหลืออยู่เนาะสาวเปียแบบว่าขึ้นใหม่เนาะ
ก็น่าจะเก็บแล้วแหละสเปียว่าโอ้ย
เพราะว่ากว่าเราจะวนมาเนาะ
ออกกินจังไดแล้วนี่ อึ๊บ
ติดบ่
ติดขอนไม้
ค่อยๆเด้อ ต้องรีบ ปาด โอ้ยสาวเปียเนาะ ดีนะเดินเข้ามาดูเมื่อวานสาวเปียไม่ได้เดินมาดูตรงนี้เนาะ
ไม่ค่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับมาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับผม สุดยอดแห่งความอลังการครับ สาวเปียจะหมานแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะครับทุกคน โอ้ยสุดยอด ทุกคนเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดบ่าวไทยถ่ายเห็ดทุกดอกที่เก็บนี่ครับผมว่านะ2 ชั่วโมงก็ไม่พอหรอกครับคลิปโทรศัพท์บ่าวไทยได้แบตหมดได้เมมเต็มก่อนแน่นอน ถุงนี้จะเป็นเห็ดบดดินนะครับเห็ดหลังเขียวเห็ดหน้าหวานเห็ดอ้งนกเห็ดแดงครับผมเห็ดขาวดินเห็ดผึ้งข้าวก็เห็ดผึ้งขาลายเนาะ
ค่ะเห็ดผึ้งน้ำอ้อย
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยก็มีเห็ดละโงกก็มีอยู่ครับผมอยู่ข้างล่างบ่าวไทยกับบีสาวเปียก็ไม่ได้เรียงตะกร้านี้ก็จะเป็นเห็ดละโงกครับผมเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกแดงแล้วก็เป็นเห็ดละโงกบานเห็ดผึ้งครับผมผึ้งขมิ้นผึ้งขาลายผึ้งน้ำอ้อยหลายผึ้งเลยครับ ตะกร้านี้จะเป็นเห็ดละโงกล้วนๆเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะหลายเป็นละโงกแดงเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ละโงกขาวนี่ไม่เยอะเท่าครับผม
ละโงกขาวอยู่ตะกร้านี้ค่ะแต่ว่าไม่เยอะเนาะ
หมานมากครับผมสุดยอดไม่ใช่ไม่เยอะสาวเปียเยอะแต่ว่าเยอะไม่สู้เห็ดละโงกแดงหมานสุดๆเลยครับวันนี้หมานคักหมานแน่ครับหมานจนใส่ถุงครับทุกคน หมานจนเต็ม2ตะกร้าจนได้ใส่ถุงครับหมานสุดๆเลยครับวันนี้ ก็ มาเร็วเนาะสาวเปียวันนี้เนาะมาถึงป่าประมาณตี 5ครับผมสุดยอดเลยครับ พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะมาเวลาเดิมนะครับทุกคนลองมาล้อดูเผื่อได้เผื่อหมานคือเก่าแต่พรุ่งนี้ก็จะเอาตะกร้าใบใหญ่มา2ใบเลยครับ เอาคักๆเลยครับจะได้ไม่ต้องใส่ถุงเพราะใส่ถุงฝนก็ตกด้วยครับเห็ดมันอับเห็ดมันหมุน ก็คลิปของวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นคลิปของวันที่6นะครับเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2566นะครับพิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาวันนี้ก็จะเป็นพิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับและเพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ